ใช่น้องมาเลี้ยง ครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผมแล้วก็ พี่ลักครับสร้างลักครับ ทีมงานสองห้องสองซ่าครับพี่น้องครับผม ครับ ว่าวตัวนี้นี่ก็เป็นว่าวโตใหม่นะครับ เป็นว่าวของสร้างลักนี่ครับพี่ลักกำลังถือไปครับ ครับ ตัวนี้นี่อ่า พี่ลักก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปเรียนครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับเนาะ ว่าวธนูครับ อุบลราชธานีครับผม แต่เจ้าของว่าวเพิ่นกระทักมาหาผมครับพอดีผมมา เฮ็ดว่าวให้เพิ่นบ่ทัน ครับ ช่วงนี้ก็ เฮ็ดตามคิวครับ อ่ารู้สึกว่าสิเฮ็ดบ่ไหวครับ ก็เลยให้พี่รัก เพิ่นเฮ็ดตัวนี้ให้ครับ โอ้ยงัวมันหวงลูกใบ ครับ ครับ โอ้ยครับยืมทงหน้างัวงามครับตัวนี้ ตัวนี้งัวงัวปะติ๋มครับ งัวใหญ่แหวง ฮะงัวไอ้ต้นบ่ แม่นบ่ โอ้ตรวจด้วยครับ ตัวนี้เป็นงัวของพี่ต้นคนอีสานครับ สร้างมากันครับสองตัวครับ ใส่หนูว่ะน่ะคุณ ผู้ใดพุ่น แม่นว่าบักเจมแม่นอ้ายแม่นบ่นั่น พุ่นอีหลี ลมเฮียงคักเด้นี่ โอ้ย หักหักหัก แม่นบ่ นี่ก็ได้ แม่น ครับ เดี๋ยวมามึงกันนะครับนี่ครับที่เด็ดครับที่เด็ดตัวเดียว ไอ้รักปลูกบ้านเลย เดี๋ยวผมมึงก่อนว่าจะปลูกไสก็จะเรียนผลมาจากมึงก่อนว่ามันจะหลายตัวบ่ พอดีไอ้ไส้เพิ่นกะ กำลัง ไหวหางครับ ครับ สำหรับพี่น้องบางคนทักมาหาบ่าวเจ๋งคนบนทักมาหาผมเนาะ ว่าเอ้ยบ่าวเจ๋งใส่หางหยังเนาะ ครับ นี่ครับผมแนะนำนะครับหางนี่ เป็นหาง เทป ยิบ ยิบซ้ำนะครับเทปยิบซ้ำนะครับ ให้ดีนี่ใส่ขางละหกครับพอดีหกเงี้ยวห้ากับพอดีครับ แต่หกมาตรฐานครับ นะครับเนาะโอ้ยโอ้ยลมครับพี่น้องปวดพ่อ โอ้ยลม อู้ยดันสูงคักเด้อไอ้เด้อมื้อนี้ก็ว่า เสียวปีกนะมีนะปีกบ่หักหรอกปีก ดันไปเลย โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเมื่อกี้โอ้ปวดปวด มันนี่นี่ครับ โอ้ยลม เล่นในใกล้นี่ก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะ โอ้ยไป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  โอ้ลม โอ้ลมแห้งแต่ว่า เดี๋ยวนะครับพี่น้องขออนุญาต ว่างกล้องก่อนครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตว่างกล้องก่อนเด้อครับจะเข้าลมแห้งครับลมแห้งลมแห้ง โอ้ลมแห้งครับพี่น้องแห้งโคตร เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวได้ แป๊บนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแม่ก่อนครับพอดีว่าจะถ่ายเป็นฉากก็ลง YouTube นะครับพี่น้อง เนาะ ก็ให้มันงามๆเล็กน้อยครับ โอเคครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ ลมแห้งครับ โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้เพิ่นครับ นี่ครับ เสียวอยู่ครับมันแรงลมแห้ง อุบลนี่ลมดีทุกตลอดปีเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้หลักครับแต่ว่าผมนี่ยังท่านติดอยู่ครับพี่น้องเดือนนี้ <laughs> ดึงขึ้นไปไอ้ มันเถือกล่มลุมบานนี้ล่มลุมมันตีหวน มันเป็นล่มกับโชค ครับ มันสับลงเลยเสือ ครับ กำลังปืนกำลังไล่เสือครับพี่น้อง พออีดอก นี่ครับ ย้ำนะครับตัวนี้บ่แม่นวาวผมนะครับ ตัวนี้เป็นวาวกีฬาครับวาวสร้างรัก นี่ครับ ที่เด็ดครับพ่อใหญ่เพิ่นเอาวาวลงมาแล้วครับนี่ ที่เรียนมาพ่อใหญ่ โอ้ลมแห้งคักเด้อพ่อใหญ่ เชื่อบักเกมมันหมุน นี่ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็เอามาเรียนครับนี่ครับ จุฬาครับนี่ครับ โอ้ แก้ระบ่ ครับ ใส่ขางละหนึ่งพอดีลัก ฮะ มันต้องใส่ขางละหกของไอ้ใส่ขางละห้านี่แม่นบ่ อุ้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงให้พี่น้องคนนึงในไอ้ดึงนะ โอ้ยตัว โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยครับ
เพิ่มหางอีกเนาะ
เพิ่มหางอีกครั้งหนึ่ง องไล่สูงเลยหลักก็ว่า เมียน กำลังผูกครับกำลังทำการผูก ครับ นี่ครับโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยขึ้นดีครับ ดอกของไอ้ลักด้วยนี่ ครับเดี๋ยวกล่องมาให้โฟกัสพี่น้อง เดี๋ยวมามึงนะครับสิเรียนว่าพ่อใหญ่ให้มึงครับบัดนี้ จุฬาจักเส้นพ่อใหญ่ จุฬาจักเส้น ฮะ โอ้ยมึงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นี่ครับว่าวพ่อใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่ครับ ครับผม โอ้ สุดยอด พ่อใหญ่ก็ตั้งปีกไว้ทำว่าใหญ่นี่ละ ครับโอ้ยตายละขวดแก้วน้ำมีใส่เนาะพี่น้อง เรียนวาวครับเรียนวาวคือเก่า โอ้ยสถานที่ครับ สภาพโดยรวมวาวขึ้นดีครับพี่น้องแต่หางบ่อยากพอดนิดหนึ่งครับผมแต่ก็บ่มีปัญหาครับ เดี๋ยวใส่หาง เทปยิบซ้ำเขาอีกข้างละหนึ่งครับตอนนี้ข้างละห้าครับมันต้องใส่ข้างละหกครับ ว่าสินิ่งเลย หางนี่ก็อยากต้องสลับฟังครับพี่น้อง หางไม่ค่อยจาก ไม่ไม่ คือเป็นแนวนี่พ่อใหญ่ เอ้า คือเป็นแนวนี่พ่อใหญ่ <laughs> ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยนึกว่าแล้ว <laughs> มาแมบ <laughs> นี่ก็ว่าพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ <laughs> บ่แม่นว่าผม ครับ พ่อใหญ่บ่าวครับเพิ่นอายุก็เจ็ดสิบเก้าแล้วครับแปดสิบครับยังแม่นบ่าวครับ ครับนี่ครับ ฮะ เพิ่นมาแล่นบ่ โอ้ <laughs> ดามต้องดาม
อ่อนปวด เราอยากตีคัก ว่าเราเบาเหี่ยงเลย ลอยลงเลย ที่จะอีแล้วเลยเหรอ
แม่นอยากตีกว้างยังไงอยู่ ยับขึ้นสิบเส้นหมดแล้วนั่น ปีกไง แม่น ครับ ขึ้นดีพี่น้องครับแต่ช่อง ช่องว่างช่องมันกว้างเกินไปครับ ช่องกว้างเกินไป หางก็พ่อไอ้ลักต้องใส่หางอีกครั้งอันหนึ่ง ครับ ครับหางบ่ค่อยพอครับพี่น้อง หางบ่พออยากหมุนนะครับเบา ครับเดี๋ยวจะเอาลงไม้ครับใส่หางอีกครับพี่น้อง หางบ่พอครับ ลมค่อนข้างแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไอ้เพิ่นสิเอาหางใส่ไม้เด้อครับพี่น้อง ไอ้ลัก ไอ้ลัก มีหางบ่ เอามาเลย เอาหางมาเลย นี่ครับเวลาถึงลมแห้งก็จะเป็นจังซี่ครับ แต่บ่ค่อยอยากพ้อหางมาได้ครับว่าอยากสายหน่อยครับ ครับ หางอยากสั่นครับพอดีหัวบ่ใหญ่เนาะครับเนาะคันหัวใหญ่ก็จะ balance กันอยู่ครับ ก็จะดึงหัวขึ้นได้อยู่บ่ต้องใส่หางยาวครับพอดีหัวน้อยครับ ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าวผมเด้อพี่น้องเป็นว่าวอ้ายชายครับ ครับ ครับขึ้นดีครับตัวนี้ขึ้นดีครับแต่หางบ่พอครับ ว่าวอยากกินหางจักหน่อยครับพอดีปีกอยากนักไปทั้งแข็งครับจักหน่อย ครับต้อนรับปีใหม่ครับช่วงปีใหม่ลมก็สิแห้งนะครับเนาะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่น้องครับอ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิ อ่า เอาสิพี่น้องเดี๋ยวมึงกันยาวๆไปเลยครับมึงกันยาวๆไปเลยครับเดี๋ยวจะสาวาวลงครับสาวาวลง แล้วกะ สาวาวลงแล้วกะ สิเอาวาวเรียนไหมครับสิต่อหางขึ้นอีกครั้งละหนึ่งม้วนครับ ครับ เดี๋ยวพามากินบักท่านครับพี่น้อง กินบักท่านครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่สดยาวๆไปเลยครับผม ครับ โอ้บักท่านพ่อใหญ่เพิ่นดกคักเลยครับพวกนี้ สำหรับให้ติดตามผมตั้งแต่ผมอยู่กับทีมงานสั่งอ่าสั่งเข่งนะครับแต่ก่อนเนาะ ก็เรียนกับพี่ต้นแต่ก่อนก็กินบักท่านกกนี่แหละครับ แต่ก่อนก็เรียนกับวันอยู่กันคือเก่าแหละครับพี่น้อง ครับ โอ้บักท่าน พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดดีพอโลเอาเนี่ยมาปูครับ พอได้เก็บไปกินครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดครับ บักท่านพวกนี้บ่มีหนอนนะพี่น้องได้สิแกะให้มึงครับได้สิแกะให้มึง นี่ครับ บ่มีหนอนพี่น้อง งานกกนี่บ่มีหนอน ส่วน ช่วงปีใหม่ครับบักท่านก็สิดกกกนี่ครับเก็บใส่กระเป๋าไปกินครับ หลายครับ เมื่อกี้ก็ปล่อยบ้าให้พ่อใหญ่ครับโอ้ ร่างกายแข็งแรงครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบเก้าปีจะแปดสิบครับยังเรียนเราอยู่ <laughs> คนหนักนะครับน้องพี่น้องเนาะ ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ประเพณีนะครับ สืบไว้ให้ลูกให้หลานนี่มึง โอ้ยบักคันพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนบักคัน มีหน่วยงาม สวยงาม สุดยอดเลย โอ้ โอเคครับพี่น้องครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะครับ ใครเข้ามาแล้วมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ผมด้วยครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ